สวัสดีครับ นี้เราจะมา ชมวิธีการทำบ่อเลี้ยงกุ้งด้วยฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ อุปกรณ์เราก็มีดังนี้นะครับ สายรัดนะครับ ราคา 20 บาทนะครับ กิ๊บดำนะครับ ราคา 20 บาทนะครับ ที่ทุกอย่าง 20 นี่ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แผ่นละ 45 บาทนะครับ ขนาดปานกลางนะครับพอประมาณ เรามาชมวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะ พับมุมฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับทำทั้ง4มุมเลยนะครับ ทีนี้เราก็ลากยาวครับ จนถึง สุดแผ่นนะครับ แล้วก็ทำมุมเหมือนกันนะครับ ทั้ง4มุม นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะพับนะครับ พับเข้าอย่างนี้นะครับ ทางยาวก่อนนะครับ หลังจากนั้น เราก็ จะพับอีกด้านหนึ่งเข้าหากันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยครับ พับขึ้นมา ให้มีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็พับเข้าหา นี่นะครับนี่ด้านสั้นนะครับตรงนี้ด้านยาวครับ ก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็เอา กิ๊บ สีดำนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ไว้นะครับสองจุด ครับ ก็แปะไว้หนีบไว้อย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับหนีบ ปึ๊บลงอย่างนี้ครับสองจุดนะครับ ด้านละสองจุดนะครับ ครับตัวนี้ก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็พับเข้าเหมือนกัน ตัวนี้มือเดียว เหมือนกันนะครับก็พับเข้า อย่างนี้ ครับ แล้วก็กิ๊บสีดำ มาหนีบตรงนี้นะครับสองที่ โอเคครับ ครับผมเมื่อทำเสร็จนะครับ ก็จะออกมาอยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ทั้งสี่มุม นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาน้ำเติมลงไปนะครับ ก็เลี้ยงกุ้งได้นะครับ โดยบ่อกุ้งก็ราคาไม่ถึงร้อยนะครับ ประมาณ 80 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ก็จะได้บ่อกุ้งที่สวยงาม ใส่กุ้งได้ประมาณ 5-10 ตัวเลยนะครับ ขนาดนี้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ